ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับใครเอ่ย มองกล้องหน่อยเร็ว เราอยู่กันกับเจ้าเนยถั่วนะครับสำหรับเจ้าเนยถั่วเนี่ยก็เป็น อะไรเอ่ยดูแล้วเป็นกระป๋อมไม่ใช่นะครับเป็นเบียดดากอนนั่นเองนะครับหรือเบียดดากอนเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นมังกรเครานะครับตอนนี้มังกรเครากำลังจะไปแล้วนะครับใจเย็นๆก่อนนะลูกขอถ่ายก่อนนะครับ สำหรับเจ้าเบียดดากอนนะครับ เดี๋ยวเราเอาลงกระบะก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราจะขอแนะนำสักนิดหนึ่ง เอานี้ออก สำหรับเจ้าเบียดดากอนนะครับมีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลียเนาะเป็นกิ้งก่าทะเลทรายเป็นกิ้งก่าของประเทศออสเตรเลียนี่นะครับ สีในธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเหลืองสีขาวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเกิดการพัฒนาสีสันแล้วนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเบียดดากอนเนี่ยจะมีในเรื่องของ morph ต่างๆเนาะเช่น dunner hypo อะไรแบบนี้ครับแต่เจ้าตัวนี้เป็น dunner เนาะใช่เป็น dunner het hypo het ก็เหมือนกับว่าถ้า het ก็คือเหมือนกับนกอ่ะถ้านกเรียก spit ใช่ไหมแต่เบียดเขาเรียก het het ก็คือเหมือนแบบมีเชื้อมาอะไรอย่างเงี้ยแฝงมาอะไรประมาณนี้นะครับ เจ้าเนยถั่วเนี่ยก็เลี้ยงมาประมาณเกือบปีแล้วนะครับซื้อมาตั้งแต่ตัวแบบ ตัวนี้เดียวอ่ะตัวเล็กมากมาประมาณคืบเดียวได้อ่ะเขาใส่กล่องมาแบบกล่องแค่นี้ท่านผู้ชมกล่องเล็กๆเลยส่งไปรษณีย์มานะครับอันนี้ก็เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้วเจ้าเนยถั่วเนี่ยเป็นเบียดดากอนเนาะเป็น dunner het hypo ใช่ไหม dunner เนี่ยก็คือหนามเขาเนี่ย ไปแล้วนะครับเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะท่านผู้ชมเนื่องจากเหมือนเราเอาออกเข้ามาสถานที่เงี้ยเขาก็จะตื่นนิดนึง นะครับแต่จริงเขาเป็นเบียดดากอนเนี่ยค่อนข้างนิ่งเหรอ นิ่งนิ่งนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นเห็นไหมเป็น dunner dunner เนี่ยลักษณะของเขาก็คือหนามเขาอะจะไม่เป็นระเบียบก็คือจะชี้แบบว่าชี้ไปชี้มาสเปะสปะอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเมียตอนที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาในราคา 1,000 บาทตัวเล็กนะ แล้วก็เลี้ยงมาตอนนี้แหละตอนนี้ก็ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเลี้ยงอยู่ตัวเดียวนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ย เบียดดราก้อนเนี่ยก็มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปเลือกดูได้นะครับก็แนะนำก็มีซื้อได้ทั้งทางออนไลน์นะครับในกลุ่ม Facebook ต่างๆหรือแม้กระทั่งจตุจักรสนามหลวง2อะไรอย่างเงี้ยสนามหลวง2ไม่แน่ใจมีหรือเปล่าแต่จตุจักรมีนะครับก็มีอยู่หลายร้านเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปเลือกได้เนาะเบียดดราก้อนเนี่ยก็เลี้ยงง่ายๆมากๆเลยนะครับก็คือ3 step ง่ายๆคล้ายๆเต่าชูกาต้าเลย ก็คือให้อาหารใช่ไหมตากแดดแช่น้ำนะครับให้อาหารกับตากแดดเนี่ยต้องทำทุกวันนะครับอาหารของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นผักอย่างนี้ผักอะไรก็ได้อะที่เรากินอะ ผักบุ้งฟักทอง กวางตุ้งอะไรได้หมดเลยนะครับที่คนกินได้อะเบียดก็กินได้นะครับหรือเป็นดอกไม้ดอกอัญชันดอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถ้าเขารู้สึกปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะเริ่มนิ่งขึ้นนะครับก็มีผักนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะกินก็คือใน2ส่วนเนาะคือเบียดดราก้อนเนี่ยจะกิน2อย่างก็คือผักแล้วก็แมลง สำหรับแมลงเนี่ยเราก็ให้เป็นดูเบียเนาะโดยมากเราจะให้ตัวผู้เพราะว่าตัวเมียเราจะเก็บไว้ออกลูกนะครับใครยังไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับเรามีคลิปแนะนำการเพาะเลี้ยงแมลงสาบดูเบียไว้แล้วสำหรับที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไว้ให้เจ้าตัวเนี้ย เนี่ย กินไหมอะ กินไหมลูก นะครับ ก็อาหารก็จะมี2อย่างมีผักกับแมลงนะครับเราก็ให้ทุกวัน ใช่แล้วก็พอให้เสร็จก็เอาออกไปตากแดดนะครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาเป็นสัตว์เลือดเย็นแล้วเขาต้องใช้แสงแดดอะในการช่วยย่อยอาหารเนาะเหมือนเต่าเลยนะครับ แล้วการแบบว่าที่เขาได้รับแสงแดดเนี่ยมันก็จะช่วยเขาสุขภาพดีย่อยอาหารดีแล้วก็แบบสร้างกระดูกสร้างแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงเนาะเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ในทะเลทรายเขาโดนแดดเยอะมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ ก็ควรเป็นตากแดดในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นที่แดดไม่แรงมากเนาะถ้าเอาง่ายๆคือเป็นแดดที่เราทนได้อะไม่ใช่แบบเอาไปตากแดดตอนเที่ยงอย่างนี้นะครับจากเบียดก็จะกลายเป็นเบียดแดดเดียวนะครับก็พอดีเลยนะครับหนังกรอบพอดีนะครับไม่ได้นะครับแล้วเบียดเนี่ยเขาไวมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเวลาดูจริงๆเนี่ยก็เอาไว้ในชายคาก็ได้แต่ไว้ในชายคาที่แบบว่าเหมือนระเบียงอะไรแบบนี้ครับที่โดนไอแดดอย่างเงี้ยทั้งวันก็โอเคนะครับที่บ้านก็ทำแบบนั้นหรือว่าบางทีตอนเช้าก็ออกไปตากแดดอ่อนๆบ้างนะครับต่อมาก็คือการแช่น้ำเบียดดราก้อนก็ต้องแช่น้ำเหมือนกันนะครับเพราะสำหรับการแช่น้ำของเขาเนี่ยจะช่วยให้เขาขับถ่ายได้ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวเราลองให้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ยังกินหรือปะ อิ่มหรือยัง คือจริงๆป้อนกับมือได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้เขาป้อนกับมือประจำแล้วเขาก็เป็นกิ้งก่าที่ค่อนข้างมีความเชื่องแล้วก็ไม่ตื่น นะครับเมื่อกี้เราถึงเรื่องแช่น้ำเนาะแช่น้ำเนี่ยควรแช่อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเพราะว่าการแช่น้ำเนี่ยจะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเบียร์ดราก้อนเนี่ยดีเขาจะขับถ่ายเวลาแช่น้ำเนี่ยเขาก็จะถ่ายของเสียออกมานะครับ ขี้เขาเหมือนขี้จิ้งจกอะค่ะท่านผู้ชมนะครับต่อมาก็คือในส่วนของการตากแดดก็ตากทุกวันใช่ไหมแล้วก็มีแช่น้ำอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเนาะขั้นต่ำ1ครั้งนะครับแต่ไม่ต้องแช่ทุกวันนะเบียดไม่ใช่สัตว์น้ำนะคะท่านผู้ชมประมาณนี้จริงๆเนี่ยเบียดดราก้อนเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับส่วนสำหรับใครที่ อาจจะ ไม่มีเวลาเอามาตากแดดหรือว่าอยากเลี้ยงแบบ indoor ในบ้านเลยอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีในส่วนของหลอดจำลองแสงอาทิตย์เนาะก็คือ สิ่งที่เขาต้องการหลักๆจากแสงแดดก็จะมีอยู่3อย่างก็คือ UVA UVB แล้วก็ความร้อนใช่ไหมครับสำหรับในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีหลอดสำหรับไม่ว่าจะเป็นหลอดจำลองแสงอาทิตย์เองนะครับหรือว่าหลอดในส่วนของ เป็นหลอด UVA UVB แยกกันอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับเบียร์ดราก้อนก็ประมาณนี้เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายกว่านกอีกขอบอกนะครับเขาไม่ค่อยซับซ้อนน่ะ นี่อย่างเลี้ยงมาเนี่ยไม่เคยป่วยเลยนะไม่เคยเป็นอะไรเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบโตช้าโตเร็วอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่นี้เป็นตัวเมียนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไซส์ขนาดเนี้ยโตช้าโตเร็วยังไงนะครับก็เลี้ยงอยู่ตัวเดียวนะครับก็เป็นไม่รู้เรียกมือใหม่หรือเปล่าแต่เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้วอ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับเหมืองแล้วก็เจ้า เนยถั่ว นะครับนี่ เวลาเขาเกาะคอนเขาสวยมากนี่ชอบมาก นะครับเห็นไหม สวยแหละ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเหมืองแล้วก็เจ้าเนยถั่วนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับ VEE ONE STORY ได้ในคลิปต่อๆไปนะครับแต่ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมกดติดตามให้กับช่อง VEE ONE STORY ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเหมืองแล้วก็ สัตว์เลี้ยงตัวต่างๆในบ้านนะครับแล้วก็ให้เราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เห็นไหมเกาะนิ่งๆก็เกาะได้